ทุกวันนี้นะ AI อยู่รอบตัวเรา แปรงสีฟันยังมี AI เลย โทรศัพท์ก็เป็น AI คอมพิวเตอร์ก็เป็น AI นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำ AI ตัวที่ใช้งานได้ง่ายและดีที่สุดตัวหนึ่งเลย มันจะจริงไหมมาดูกันครับ
ยุคของ AI มันเริ่มแล้วล่ะ ผมเป็นคนหนึ่งที่คลั่ง AI มาก generate ภาพเอง ฝึกเรื่อง AI มาเยอะมากนะครับ จนมือถือต่างๆ คอมพิวเตอร์ต่างๆเนี้ย AI เข้ามามีส่วนร่วมกับชีวิตมาก อย่าไปกลัว AI ครับ ถ้าจะกลัวกลัวคนที่ใช้ AI เก่งๆ มากกว่า เพราะคุณคนนั้นจะมีประสิทธิภาพมากๆ มันจะประหยัดเวลาคุณได้เยอะมาก มันเก่งกว่ามนุษย์หลายๆ คนเลย แต่ที่สำคัญก็อย่าไปเชื่อ AI ซะ100%นะครับ เพราะมันมีข้อดีข้อเสียเหมือนกัน เปิดเทปมาเหมือนบทสรุปเลย คอมพิวเตอร์ที่ลง Windows เนี่ยรุ่นใหม่ๆ ASUS Vivo Notebook เนี่ยรวมถึง Microsoft เองน้อง Surface เราก็ตามเนี่ย มี AI อยู่ข้างใน เขาเรียกว่า Copilot Plus PC ผมชอบโลโก้นะเนี่ยดูสิ ถือว่าทำน่ารักมาก ยุคนี้นะครับ CPU และ GPU อาจจะไม่เพียงพอแล้ว เราต้องการขึ้นมาอีกอันหนึ่งนั่นคือ NPU ครับ NPU ก็คือเนี่ยครับ Neural Processing Unit เขียนอย่างนี้เลย มันเป็นชิปหน่วยประมวลผลนะออกแบบมาเพื่อรองรับการทำงานของ AI ชิป AI ตัวเนี้ยมันสามารถทำงาน 1 วินาทีเนี่ยได้ 40 ล้าน trillion เลยนะ 1 trillion นี่คือ 1 ล้านล้านนะครับ Copilot Plus PC ตัวเนี้ยมันมีทั้งแบบใช้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ได้
ท่านเซอร์มาถ่ายรูปกันมา นี่เอ้ย ใครมาอยู่ในรูปวะเนี่ย นี่เดี๋ยวผมใช้ AI ลบเลย แคนโทนาใช้ AI ลบภาพเลยเห็นปะเดี๋ยวนี้ใครๆก็ใช้ AI ลบครับ และทีมโปรดของผมนะ Manchester United เนี่ย เห็นไหมฮะ ข้างหลังเสื้อใต้ตัวเลขจะเขียนเลยครับว่า Copilot Plus PC อยู่ที่เสื้อเลยแบบนี้เจ๋งมาก Manchester United นะครับ จะใส่เสื้อที่มีโลโก้ Copilot Plus PC เนี่ย เฉพาะในบอลถ้วยนะครับ ในบอลพรีเมียร์ลีกยังไม่อนุญาตให้มีโลโก้ติดตรงนี้
อันหนึ่งที่เป็นฟีเจอร์หลักเลยนะคือ recall recall คืออะไร สมมติเราทำอะไรถึงตอนบ่ายโมงเนี่ย เฮ้ย ตอน 10 โมงมีอะไรบางอย่างวะ เราจะสามารถกลับไปตอน 10 โมงได้ โดยที่เราไม่ต้องต่อเน็ตเลยนะ ถ้าคุณใช้คอมไปเยอะ คุณจะรู้เลยว่าอันเนี้ยมีประโยชน์โคตรๆอันนี้คือเป็นฟีเจอร์หลักอันหนึ่งที่จะช่วยให้หลายๆคนสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ มันคือฟีเจอร์ที่กำลังมาเร็วๆนี้เลย อันนี้มาอยู่ใน Copilot Plus PC มันสามารถ search your history ได้ มันก็จะค้นหาทุกอย่างที่เราเคยเจอบนหน้า PC เสื้อตัวนั้นอะไรแวบๆมาตอนที่เราทำ2วันก่อน หรืออะไรแบบนี้มันจะ search ได้หมดเลยนะครับ ถ้าคุณเห็นอะไรผ่านตามานะ ตอนไหนก็ได้นะ ย้อนได้ ย้อนกลับไปหามันได้ และเรื่องความปลอดภัยคือที่มันบันทึกไว้นะมันบันทึกแต่ในเครื่องนะครับ ไม่ต้องห่วงมันไม่อยู่ในคลาวด์หรืออะไร เราลบได้ตลอดเมื่อเราต้องการ ปกติผมก็จะพิมพ์อยากได้รูปอะไร ผู้หญิงยังไงกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ generate ผู้หญิงสัตว์สิ่งของอะไรพวกนี้เยอะมาก แต่ตัวเนี้ยไม่ต้องไปเรียนรู้ลึกซึ้งไงคุณสามารถให้มันมาช่วยทำงานได้ เราสามารถวาดรูปสเก็ตออกมาอันหนึ่งเนี่ยนี่ผมวาดโง่ๆคือเร็วๆวาดแบบ2นาทีให้ดู แต่ถ้าวาดลึกซึ้งเนี่ยเห็นไหมฮะเราวาด oil painting ขึ้นมา เราสามารถเลื่อน creativity ด้วยให้ภาพออกเป็นยังไงได้ อันนี้คือว้าวมากนะ สนุกดีกับการสร้างภาพ ส่วนใหญ่ก็จะสร้างเองมากกว่า แต่ผมเห็นว่าประโยชน์อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนหมู่มาก ถ้าเป็นคุณแม่คุณพี่ผมที่ไม่ได้เป็นศิลปินอย่างเงี้ยมันช่วยมากฮะ และ AI นะครับช่วยเรื่องการสื่อสารเรื่องภาษาด้วย เหมือนเป็นตัวแปลภาษาอัตโนมัติให้เลย ระหว่างคุยกัน มันจะทำให้ barrier หรือม่านทางภาษาหายไป โดยการที่ไม่ว่าเราทำกิจกรรมอะไร มันจะมี live caption ซึ่งแปลภาษาได้เลย ต้องบอกว่าผมไม่ได้ใช้คนเดียวนะ ผมฝึกให้ทีมของผมเนี่ยใช้ AI ขึ้นเรื่อยๆ เวลาคิดหนังคิดไอเดีย พวกนี้มันต้องมาเป็นร้อยฮะ แล้วก็ narrow it down narrow it down นะแล้วจะมีอะไรเร็วกว่าใช้ AI ทำ Copilot ตรงนี้มันเหมือนลิงก์กับ ChatGPT นะฮะ ถามอะไรได้หมดก็เหมือนใช้ ChatGPT ใน Surface เราเลย แล้วมันยังสามารถให้แบบวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็สรุปข้อมูลต่างๆสรุปให้หน่อยเหลือแค่ paragraph เดียว Studio Effect กดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเห็นไหม Automatic Framing ทำงานอยู่เห็นไหมฮะ นี่ก็ไฟยิงมาจนบัดหน้าขาดเห็นป่ะเห็นไหมฮะหน้าแหว่งเลยไงแหมอยู่โหมดนี้แล้วหล่อเลยนะฮะดูสิฮะซูมมาซูมมาลูกเอฟเฟกต์พวกนี้เวลาใช้ตอนประชุมกัน แอปไหนต้องการกล้องนะครับ มันก็คือใช้ตัวนี้ได้นะ มันจะปรับแสงหน้าให้เราดูดีอัตโนมัติเลยนะครับ Voice Focus ก็คือทำให้เสียงชัดเจนขึ้น ตัดเสียงรบกวนออกใช้ AI ทั้งหมดก็คือคลิปสั้นๆนะครับ ให้รู้ว่าตอนนี้คือถ้าคุณใช้ AI คล่อง ยอมให้มาอยู่ในชีวิตเราอ่ะมันจะสะดวกสบายมากขึ้น ใครมี PC Windows Surface เนี่ยก็ลองหัดใช้ดูเนี่ยพวกตัวใหม่ๆนะครับจะมี Copilot ฝังอยู่เลย นี่คือ Surface ตัวใหม่นะฮะ Surface Pro 11 Edition นะฮะและนี่ก็คือว่า Surface Laptop 7 Edition นะตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยมีปุ่ม Copilot มาให้ไม่ได้มารีวิวคอมพิวเตอร์นะฮะ มาเล่าให้ฟังว่า AI เนี่ยมันน่าใช้แค่ไหน ถ้าจะพูดถึง Product นี้ก็ถือว่าเนี่ยมันทำได้ดีมากนะ สวยมาก เบามาก พี่สาวผมใช้จริงๆตัวนี้ พี่มิงใช้ และตัวนี้ก็คือนี่ Surface ตัวใหม่ไม่ใช่ตัวท็อปสุดแต่คือโอเคเลยชอบ
2 ตัวนี้นะครับ จัดว่าเป็น Copilot Plus PC รุ่นแรก ๆ เลย และ Copilot Plus PC ทุกรุ่นนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นด้วย
สเปคไม่ต้องรู้เยอะหรอก ข้างในเป็น Qualcomm Snapdragon ทั้งคู่ ถ้าถามมีอะไรชอบก็ชอบที่มันแบบ touch screen ได้อะนี่ touch screen นี่ไง ปิดได้ปิด บางค่ายเขาไม่ยอมทำเลย มันทำได้ง่ายๆทำได้ดีด้วยอะแต่เขาไม่ทำเพราะเดี๋ยวแท็บเล็ตขายไม่ได้
แล้วผมชอบอะไรอีกนี่ครับ ชอบที่ตูดนะ มันมี Thunderbolt 4 2 ช่องเลย
มันมีหลายสีนะ แต่เมืองไทยก็เห็นมี Platinum กับ Black ผมจะเลือกสีไหนดูโต๊ะดิ ดูโต๊ะดูบ้านนะฮะ silver silver อย่างงี้นะฮะ รู้สึกเข้ากับบ้านดี ผมรู้สึกว่า Windows สมัยเนี้ย Microsoft เนี่ยทำแบบดูดีอะอยู่เลยอยู่เลยชอบมาก ดีไซน์นี่คือผมว่าให้แบบให้9เต็ม10
ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะ เพราะว่าทุกวันนี้ผมก็ให้ AI มาช่วยงานประหยัดเวลาผมและทีมงานได้เยอะมากครับ Copilot Plus PC แล้วก็ปุ่มตัวนี้นะครับ มันไม่ได้อยู่แต่ในโน้ตบุ๊กของ Windows เท่านั้นนะครับ มันอยู่ในหลาย ๆ ค่ายเลย Acer Asus Dell HP Lenovo Samsung และอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ ใครจะซื้อคอมหรือโน้ตบุ๊กใหม่ๆอะถ้าเป็นผมนะ ผมจะเลือกคอมพิวเตอร์ที่มีปุ่มวิเศษอันนี้แหละครับ ปุ่ม Copilot Key ไปลองใช้ดูได้ก่อนตัดสินใจครับ
นี่แหละครับ Copilot Plus PC คือเร็วสุดและฉลาดสุดในโลกของ PC ละ ใครยังไม่ลองใช้นะก็ลองดูได้